สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้พี่ขวัญมาแบบรถทำกินนะคะ 219,000 บาทผ่อนอยู่ 3,900 บาทค่ะ ส่งเพียง 3,900 รถสวยๆปีใหม่ๆ 2012 ให้เลยนะคะนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นเครื่อง 2.5 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากมีรถกระบะทำกินผ่อนเพียง 3,900 เลยนะคะ บอกแล้วบอกอีกนะคะ คุณไม่ต้องหารถที่ไหนแล้ว คุณที่นี่ม้วนเดียวจบค่ะ ไม่ว่าม้วนเดียวจบคือเรื่องรถนะคะ เรามีรถ คุณเลือก แล้วเราก็มีนะคะผู้ชำนาญการอีกมากกว่าท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์อย่างพี่ขวัญนะคะ ที่คอยบริการคุณอยู่นะ เสียงดุแต่พูดจริงค่ะ ถ้าคุณอยากได้จริงค่อยโทรมานะคะ แต่ถ้าปรึกษาบอกเลยว่าปรึกษานะคะ เพราะเซลล์หวังนะคะ โทรแล้วอย่าหายนะคะ เซลล์ไม่ใช่หมอนะ เซลล์ชอบบ่นกันนะคะ โทรแล้วอย่าหายค่ะ มีแต่หมอเท่านั้นเจอคนป่วยแล้วหายนะคะ แต่เซลล์ขอร้องค่ะ อย่าหายนะคะ อย่าหายไปจองกับคนอื่น อย่าหายไปที่อื่นนะคะ เดี๋ยวเซลล์เสียใจ เดี๋ยวเซลล์ป่วยเองเลยนะคะอ่ะคันนี้ 3,000 ผ่อนเท่าไหร่จ๊ะ 3,900 ไหวไหม 3,900 ไหวไหม ได้วีโก้คันนี้ ได้หลังคาแบบนี้ 3,900 ไหวไหมคะ ถ้าไหวทักพี่ขวัญมาเลยนะคะ กับ Toyota Vigo เครื่อง 2,500 น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ พี่ขวัญจัดให้น้ำมันเครื่อง พี่ขวัญจัดให้คุณพร้อมขับอย่างเดียว เบรกคลัตช์พี่ขวัญเช็คให้กดออก คุณขับอย่างเดียวไว้รถเก่าอย่างเงี้ย พี่ขวัญยังจะทำเลยรถปีเก่านะ พี่ขวัญให้คุณเอาไปทำกินค่ะ พี่ขวัญต้อง support คุณก่อนออกค่ะนะคะ ถ้าคุณมาจองกับพี่ขวัญจำไว้เลย 2417 พี่ขวัญทำอะไรให้บ้างคะ เบรกคลัตช์ เกียร์น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องให้เลยเปลี่ยนให้เลยของเหลวในรถ คุณขับไปเลยนะคะ มาต่อค่ะ ไฟไม่เหลืองนะคะ ไฟปีรถปีนี้อย่างนี้ถือว่าไม่เหลืองนะคะ คุณขับต่อได้เลยนะ พี่ขวัญจะดูทีละจุดให้เลย ภายใน เดี๋ยวร้อน อะไรที่พี่ขวัญกลัว พี่ขวัญก็จะกลัวลูกค้ากลัวเหมือนกัน กลัวร้อนค่ะ พี่ขวัญปิดติดฟิล์มให้ใหม่เลยเนี่ยค่ะนะคะ อะไรที่ เซลล์กลัว พี่ขวัญจะคิดถึงลูกค้าเหมือนกันนะคะคันนี้ภายในสวยกริบยังกับรถปี 2017 นะคะ อันนี้ปี 2012 นะคะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาเพียง 200,000 เท่าไหร่คะลูกค้า 19,000 บาทค่ะ ผ่อนเพียง 3,900 บาทนะคะ รถใหม่ๆเลยนะคะ คุณลูกค้าบอกว่าพี่ขวัญคะหนูไม่เอาตู้ได้ไม่ได้ค่ะ พี่ขวัญคะหนูเอาแต่ ตัวรถได้ไหมได้ค่ะนะคะได้หมดเลยมาบ้านท้ายสวยๆนะคะไฟทับทิมเด่นชัดไม่มีแตกด้านในค่ะไม่มีแตกค่ะไม่มีแตกด้านในนะคะเพราะไฟใหม่มากไฟเดิมมากนะคะมาด้านหลัง ทำไมพี่ไฟเพราะว่า บางทีพี่ขวัญไม่ได้เช็คคุณได้ไฟแตกไปพี่ขวัญก็เสียใจด้วยพี่ขวัญเพราะฉะนั้นพี่ขวัญเวลาขายรถพี่ขวัญต้องตรวจให้ลูกค้านะคะมาต่อนะแบบนี้พี่ขวัญเอาไม่ถึงนะ ถึงได้ไหมถึงได้ไหม เกิดความเตี้ยหรือว่ามันล็อกไว้ล็อกไว้แน่เลยอ๋อล็อก
ล็อกไหม
นี่ไงฝั่งโน้นล็อกปะ
เออ
ฝั่งนี้ อ๋อได้ เกิดมาเตี้ยนะคะ โอ้เลาะใหม่นะคะ ใครบอกว่าเก่านะคะใหม่เลยนะคะคุณลูกค้าขานะคะตัวถังใหม่เลยหลังคาเนี่ยเขาน่าจะซื้อมือสองมาใส่นะคะลูกค้าน่าจะซื้อมือสองมาใส่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่อยากใช้ก็บอก 219,000 บาทนะคะผ่อนเพียง 3,900 คุณได้วีโก้หัวเดียวไปใช้งานเลยนะคะผ่อนเพียง 3,900 พี่ขวัญเชื่อว่าหลายๆคนไหวแน่ๆเลย หลายๆคนอยากได้รถแค่พอใช้หลายๆคนอยากได้รถแค่พอขับหลายๆคนไม่อยากเอารถไปเป็นภาระของตัวเองอยากเอาไปสร้างครอบครัวอยากเอาไปสร้างอาชีพเสริมอยากเอาไปขนของในไร่ เอาคันนี้เลยนะ เศษเงินเลยนะคะ 3,000 กว่าบาท เศษเงินนะคะบางคนซื้อบุหรี่ดูด 3,000 ก็มีบางคนซื้อเบียร์กิน 3,000 บาทก็มีคุณเอามาผ่อนคันนี้ดีไหม พาลูกคุณไปเที่ยวด้วยก็ได้หรือเอาไปทำกินก็ได้ เลิกงาน 5 โมงเย็นไปวิ่งจ็อบเคอรี่ก็ได้หรือว่าเอาไปขายของก็ได้อันนี้คือรถทำกินเพราะฉะนั้นเนี่ย 3,000 กว่าบาทเนี่ยคุณรถคันนี้เลี้ยงตัวคุณได้เลย รถคันนี้เลี้ยงคุณได้เลยนะคะเพราะว่าคุณจะวิ่งเคอรี่วิ่งอะไรเขาไม่ได้ระบุว่ารถคุณต้องเก่าต้องใหม่แต่คุณมีรถวิ่งงานกับเขาเขานับเป็นชิ้นค่ะเขาเคลียร์เงินเป็นวันค่ะนะคะอย่างน้อยคุณได้วันละ 1,000 บาทแต่คุณผ่อนรถแค่เพียงวันเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่ อันนี้ประสบการณ์จริงนะคะเพราะแฟนน้องที่นี่เขาทำงานอยู่นะคะเขาได้รายได้วันละ 1,000 บาททำงานประมาณ 4-5 ชั่วโมงเป็นไงคะแล้วคันนี้ ผ่อนเท่าไหร่ 3,900 ได้รายได้วันละ 1,000 1 2 3 3 วัน 4 วันได้ค่าแรงแล้วค่ะไอ้4 วันได้ค่างวดรถแล้วค่ะที่เหลือคุณเก็บไปเลยนะคะที่เหลือคุณเอาไว้ซื้อข้าวให้ลูกกินพาลูกไปกินหมูกระทะพาเมียไปช้อปปิ้งพาเมียไป สปายังได้เลยค่ะพาตัวเองไปหาความสุขในครอบครัวยังได้เลยค่ะเอาตัวนี้ไปทำอาชีพเสริมดีไหมคะคุณเอาตัวนี้ไปหาเงินดีไหมคะคุณหรือว่าเอาตัวนี้ไปใช้ในไร่ในสวนดีไหมคะนะคะเพราะว่าเวลาคนเอาไปบรรทุกของในไร่ก็ไม่อยากได้รถแพงเพราะรถกลัวรถโทรมนะคะหรือบางคนอาจจะไปแต่งทำขายของไปแต่งขายกาแฟ ไปทำร้านขายกาแฟ แต่อยากได้ยี่ห้อที่แบบ ตลาดก็คือโตโยต้าซ่อมบำรุงอะไรหลักร้อยอะไรหลักสิบต้องคันนี้เลยค่ะ save อนาคตยาวๆ save อนาคตยาวๆคืออะไรอะไรซ่อมบำรุงคืออะไรซ่อมบำรุงคือการ save ค่าใช้จ่ายระยะยาวค่ะทำไมพี่ขวัญพูดอย่างนั้นสมมติคุณขึ้นค่ายอื่นซื้อค่ายอื่นอะไรชิ้นละพัน นั่นคืออนาคตความลำบากในอนาคตแต่ถ้าคุณซื้อโตโยต้าอะไรหลักสิบน็อตหลักสิบสายไฟหลักสิบ หลักร้อยเป็นไงคะ มันแตกต่างกันค่ะมันแตกต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถตลาดแล้วก็ยังมีราคามาขายเบื่อเมื่อไหร่เอามาขายคืนก็ยังมีราคาก็ต้องเป็นรถอะไรจ๊ะ แบรนด์โตโยต้านี่แหละนะคะ คันนี้เครื่องดีเซลนะไม่ใช่เครื่องเบนซินนะคะ confirm ว่าเป็นเครื่องดีเซล เบนซินนะคะบางคนเห็นราคาถูกอุ๊ยพี่เบนซินหนูไม่ใช้ยังไงหนูก็ใช้ไม่ได้อะพี่มันพังมันซ่อมมันสารพัด confirm นะคะว่าคันนี้เครื่องดีเซล 219,000 บาทส่งเพียง 3,900 บาทนะคะคุณหาเงินเอาคันนี้ไปวิ่งเคอรี่เอาคันนี้ไปวิ่งอะไรนะพัสดุนะคะน้องที่นี่ได้วันละพันนะคะวิ่งพัสดุอาชีพเสริมนะวันละพันถ้าคุณทำงานกี่วันคะคุณทำงาน4วันคุณได้ค่างวดรถอีก26วันคุณจะหาให้ลูกให้เมียคุณกินไม่ได้เลยเหรอ คุณลองสละเวลาของคุณดูคุณลองตัดสินใจของคุณดูคุณลองทำดูค่ะเชื่อพี่ขวัญนะคะอย่าไปลองตอนอายุเยอะลองตอนเรามีแรงนี่แหละนะคะพออายุเยอะปุ๊บเราจะทำอะไรไม่ได้อยากทำอะไรทำไปค่ะอยากทำอะไรให้ลูกให้เมียอยากทำอะไรให้ครอบครัวทำไปเลยหรือผู้หญิงสายเดียวผู้หญิงสายลุยไม่ต้องง้อผู้ชายก็เราคันนี้ไปได้เลยเปิดร้านกาแฟเก๋ๆอันนี้ในฝันพี่ขวัญเลยนะเปิดร้านกาแฟเปิดน้ำชงตอนนี้อากาศร้อน นะคะอย่าไปขายน้ำร้อนนะ คุณขายของเย็นก็ได้ น้ำแข็งใสก็ยังได้เลย คันนี้สามารถสร้างอาชีพให้คุณได้เลยผ่อนเพียงวันละเท่าไหร่เอง เฉลี่ยตก 3,900 ตกวันละกี่บาทเองคะหลักสิบ หลักร้อยถึงไหมนะคะ วันละ100ค่ะ คุณเก็บเงินวันละ100คุณผ่อนคันนี้ได้เลยนะคะไม่เกินวันละ150คุณผ่อนคันนี้ได้เลย Toyota Vigo เครื่อง 2005 ค่ะนะคะ Toyota Vigo เครื่อง 2005 เครื่อง 2005 ดีเซล ไอสวยกิ๊บยังกับรถป้ายแดงนี่รถปี 2012 นะคะเบาะไม่มีขาดค่ะเบาะไม่มียุบค่ะ นะคะ เบาะนี่หมายถึงอะไรบ้าง เบาะก็หมายถึงคนใช้งานค่ะลูกค้า ถ้าเบาะมันเยิน เบาะมันขาดเยอะมาก เบาะมันยุบมาก เบาะมันแบบมันดูไม่ได้มันก็หมายถึงการใช้งานเยอะแต่คุณดูเบาะคันนี้สิคะ ไม่มีการเปลี่ยนเบาะนะเบาะเดิมนะ เบาะเดิมนะคะสวยมากค่ะคุณลูกค้านะคะสวยมากค่ะคุณลูกค้าคะนะคะคันนี้นะปี 2012 นะคะ คันนี้ 219,000 บาท รายผ่อนเพียง 3,900 บาทพี่ขวัญขอคันนี้ลูกค้ามีรายได้ 9,000 บาทออกรถคันนี้ได้เลยค่ะ ใครมีรายได้ 9,000 บาทออกคันนี้ได้เลยนะคะท่านใดที่อยากมี รถไว้ทำกินนะคะและรายได้ไม่ถึงนะคะคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะวันนี้เราเริ่มต้นเราก็อย่าไปเอารถแพงเหมือนคนอื่นเขาเพราะมันต้อง เขาเรียกอะไรนะ มันเหนื่อยอะนะคะพี่ขวัญไม่เชื่อว่าคนจนจะซื้อสปอร์ต พี่ขวัญไม่เชื่อว่าคนรายได้น้อยจะวิ่งเต้นไปซื้อสปอร์ต พี่ขวัญเชื่อว่าเขาต้องซื้อรถในระดับที่เขาขับได้ก่อน แล้วค่อยขยับรายได้ตัวเองไปรถหรูๆทุกคนค่ะ ไม่มีใครซื้อรถหรูเลยแล้วถอยลงมามีแต่คนเริ่มต้นจากรถธรรมดาแล้วขึ้นรถหรูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าท่านใดที่มองหารถไปใช้เสริมในธุรกิจลูกค้ามอง รถไปใช้เสริมในครอบครัวคันนี้เลยนะคะและที่แน่ๆจำได้ไหมที่พี่ขวัญจะดูแลคุณเบรกคลัตช์น้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายคันนี้พี่ขวัญจัดให้ค่ะจำไว้นะพี่ขวัญจัดให้คุณขับไปเลยค่ะผ่อนเพียง 3,900 บาทติดต่อพี่ขวัญ 0863159977 ค่ะหรือว่าเบอร์แอดมินคนสวย 08325 ตัวแล้วก็ 03 ซื้อสดก็ส่งให้ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ส่งให้วันนี้ลาก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามขวัญเจ้าแม่รถตู้วันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ